วัดกันเหรอ วัดปะล่ะ วัดปะล่ะ
I needed that.
อุ้ย วัดปะล่ะวัดปะล่ะ วัดปะล่ะ วัดปะล่ะ
Kill confirmed.
วัดปะล่ะ อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวมาสองตัวอย่างนี้ ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกันในเกม Overwatch สองอ่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่นแรงนะครับแต่เรามาเล่น Quick Play กันก็จะเป็นการเล่นฮีโร่ให้ครบทุกตัวนะครับแล้วก็จะเล่นจาก A จนถึง Z เลยนะครับอ่าเราก็จะเริ่มจากอ่าฝั่งทาง sup ก่อนแล้วกันนะครับเป็นตัว A ANA นะ ถ้าเล่นไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะพยายามเล่นดีๆเลย เอาละครับได้ด่านดัน ดันดันหุ่นยนต์ใช่ไหม ใช่จริงด้วยนะครับมาอาณากัน ดันหุ่นยนต์นี่เราก็ต้องดันให้มากกว่าทีมตรงข้ามนะครับถ้าดันน้อยกว่าก็นั่นแหละ เตรียมตัวรับมือ เตรียมตัวแพ้ได้เลย โอเคสิบห้าวิสุดท้าย เปลี่ยน skin นะเรา skin นี้ดีไหม เออ skin นี้แหละกัปตันอามาริ นะ โคตรสวยครับนางสวยมากเป็นผู้หญิงผิวแทนที่สวยมากอ่า โอเค
I will not leave a broken world behind.
กัปตันอามา ริ แอนนาอามาริ
I'm here to support you, but you have to put in the work.
บอกก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ได้เล่นแอนนาเก่งอะไรนะครับก็มาเล่นเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะครับเล่นแบบให้ครบทุกตัวอะไรอย่างนี้อ่า เพราะว่าภาคแรกผมไม่ได้เล่นลง YouTube เลย มาภาคสองมาเล่นกันดีกว่า ภาคสองเนี่ยคนเล่นเยอะนะครับ โอเค go go เราต้องไปที่ Escort นะครับ Escort อ่าตรงนู้น มาแล้วอยู่ไกลๆดีกว่าไม่มีตาไหนเนาะ โอ้โหมายกมีโล่เลยมีเมอร์ซี่ครับต้องเอาเมอร์ซี่ให้ลงมีอาณาด้วย เอานาก่อนตัวตัว แรกนะครับ
You are under my guard.
ล่วงไปแล้ว
انتي بأمان.
เอาละลิง เฮ้ย ริปเปอร์ไม่หลับริปเปอร์ไม่หลับอ้าวริปเปอร์โดนเกจิล่วงไปแล้วครับ
The robot is pushing the barricade.
อืมปลา
For your wound.
เอาน้ำมะม่วงเอาน้ำมะม่วงไปกินก่อนเฮ้ยเราต้องไปช่วยแม็กกี้
Don't fret. I see you.
โอเค ลิงไปแล้วโอ้ยทีมเราตึงว่ะทีมเราตึงว่ะเอาว่ะตรงนู้นมีรูตรงรูนู้นมีคนอืมอืม
To no surprise, we have surpassed them.
อานา อานาบน อานาข้างบนเห็นไหมนั่นน่ะบนนั้นน่ะ
Over there.
เอามีคนล่วงครับ เฮ้ยโดนด้วยหลับไปหนึ่งอืมหลับไปหนึ่ง
Sleep tight.
ข้างหลังมีตัวหนึ่งข้างหลังมีตัวหนึ่ง เห็นไหม เห็นหรือเปล่า
I have you. Keep fighting.
ล่วงไปแล้วฮะล่วงไปแล้วข้างหลังไม่รู้ขึ้นมายัง เอา ปาไปไหนวะน่ะ เกจิใจเย็นนะเกจิใจเย็นหิวให้ทุกตัว ไอ้นาไอ้นามาเกจิเอา รีบไปเอามัน อุ้ยว่าไงเมอร์ซี่
Nodding off.
หายแล้วเอ้ยเอ้ยเจ็บ
Spawn activated.
โดน sticky bomb เข้าไป เป็นไรครับ หรือว่าถ้าแหลมมากก็ไม่ดีไอนาเนี่ย อ่าตอนนี้เราได้
You'll have to try harder than that.
เปลี่ยนจุดเกิดแล้วนะครับ ไปใกล้ขึ้น เออครับโอเคเดี๋ยวไปฮิวให้นะครับ โอเคเอ้ย รอดไหมไหวไหมตัวนั้นน่ะ ใครไม่รู้แต่ฮิวไม่ได้ไกลไป เดี๋ยวไปฮิวให้เออชิบหายแล้วโดนโดนตึงแล้ว ข้างหลังมีคนไหม อืม หลับไปก่อน
Close your eyes.
หลับไปก่อน โคตรตึง โคตรตึง
I keep you up. Down. Pushing the barricade.
ไปดิ
Stay sharp.
ไปสิ เฮ้ยมี Widowmaker ด้วย อุ้ยอุ้ย
Helping you out.
ไม่ไม่แตกไม่ได้ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกไม่
I appreciate it.
ได้แดกหรอกมันไม่หิวละไม่มีหิว เออสวย
Healed up.
หุ่นยนต์ไม่มีใครดันครับหุ่นยนต์หุ่นยนต์นิ่งแล้วหุ่นยนต์นิ่งแล้ว เฮ้ยเมอร์ซี่เมอร์ซี่มันเอาว่ะ อือหือ ไม่หลับด้วย
I won't let you fall. Feeling fortified.
กี่ตัววะน่ะโอ้โหสามตัว
They have superior numbers.
ไฮไลท์แน่นอน แต่ก็ยังไม่หมดนะครับอุ้ยทีมเอาทีมออกไปตัวหนึ่ง แตก หนึ่ง
Don't make it easy for me, young man.
โอ้โห โดนลูกแก้วมังกรเข้าไปลูซิโอไม่ต้องดันก็ได้ปล่อยไว้ก่อน
Proklyatie! They took the robot. I'm not finished.
เอาว่ะ เอาว่ะเรามีโอกาสที่จะชนะสูงมากนะครับ สำหรับแมตช์นี้ มันเลย เอาว่ะ รอด้วยอย่ารีบไปรอด้วยพี่สหาย เพื่อน เพื่อนรีบไปตายกันทำไม โอ้ย
Got the pain.
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
What النوم.
หลับไปก่อน ลูซิโอมูไปปลุกมาทำไม ไปปลุกมันทำไม ไปแล้ว ไปตรงหุ่นยนต์แล้ว ทุกคน ทุกคน ทุกคน
Made manifest.
จะล่วงแล้ว จะล่วงแล้ว เอามันกลับมายึดที่เดิมแล้ว ห้า สี่ สาม สอง ปึ๊บ
Fortified.
โอ๊ย โอ๊ย โดน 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 ช่วยด้วย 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 เอาไป ใครก็ไม่รู้ เอาไปก่อน โอ๊ย ใครได้วะเมื่อกี้นี้ ไอ้เกจิได้
لسه قدامي كتير.
ต้องห้านาทีเนี่ย ห้านาทีเบาๆ ไป แบบนี้ยาวนานนะ เฮ้ย ฝั่งนู้นเข้าเข้าออกครับ ยังไม่จบนะเฮ้ย รีบออกไปไหน มาแล้วเพื่อน รอเดี๋ยว กำลังวิ่งไป มันไกล
Don't fret. I see you.
เปิดให้ทำไมเนี่ย
All spawn انتي بأمان.
สวยพี่ สวย
I've got you.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลังเข้า ฟาร่า ฟาร่า ไวล่า ไวล่าอยู่ข้างล่าง
Over there. Targeting hostile.
ไวล่าอยู่ข้างล่าง ช่วยด้วย ไวล่าอยู่ข้างล่าง
Take this.
อุ๊ย อุ๊ย เจ็บมันเยอะ เจ็บมันเยอะ
Covering you. Need this.
อุ๊ย วัดกันเหรอ วัดปะล่ะ วัดปะล่ะ
I needed that.
อุ๊ย วัดปะล่ะ วัดปะล่ะ
انتي بأمان.
วัดปะล่ะ วัดปะล่ะ
Kill confirmed.
วัดปะล่ะ อุ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว มาสองตัวอย่างนี้ เอาละ เอาละ มาแล้วสามนาที สุดท้าย
This is not the end.
สามทีสุดท้ายครับ จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่า เราต้องชนะแน่นอน กลับมานิดเดียวเอง ไม่ไกลเท่าไหร่ ไปตรงใต้สะพาน มาฮิวให้ พี่มาแล้วน้อง
Enemy Let me cut the pain. Taking care of
ไปซาเลียไปซาเลีย
You're powered up.
ซาเลียฮิวแล้ว บับแล้ว โอ้ยเจ็บ เจ็บ เจ็บ โอ้ยไม่ทัน หืม แม็กคี ตายอีกแล้ว ได้อยู่นา ได้อยู่นา ไปครับ
I won't give in.
ได้อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ ตอนนี้มีไอ้อะไรวะ เอาตาย ไอ้โก้ตาย เพราะว่าสองนาทีนะน่าวนอยู่แค่นี้แหละ ลูซิโอถอย ถอย ฮุกถึงฮุกถึงก็มา มาไกลเว้ย โอ้เจ็บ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 
Enough whining. You're fine. Hush now. I have you. Keep fighting.
ไอ้นูนไอ้นูน สวย
M A.
ห้ามตาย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 อุ้ยอุ้ย หัวจัด หัวจัด เอาว่ะนาทีสุดท้าย นาทีสักนาทีครึ่งสุดท้าย ต้องเอาแล้วต้องมาแล้ว
One of these days I'll end up in Fiji.
เฮ้ยแต่มันยังดันมันยังดันไม่ไม่ไกลเท่าเราเราห้ามให้มันไกลกว่าเรา ได้ ไปต้องรีบไป ลูซิโอวิ่งไปตายทำไม โอ้ย โอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
Helping you out.
อยู่แล้วไง
Healing you.
โอ้ยโอ้ยเจ็บอือหือแอนนาไล่ฆ่าผม โอเคครับหนึ่งนาทีสุดท้ายกับหน้าบ้านเราไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ห้ามให้มันไกลเกินห้ามให้มันไกลเกิน
You'll have to try harder than that.
มันจะไกล เกินไปแล้ว มาแล้วจะรอดหรือเปล่า มันจะไกลเกินไปไหม
You're recovered. You're powered up. Get in there.
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
I'm under attack.
เอาดิ
Take this.
สิบเก้าวิสุดท้าย หุ่นยนต์กลับบ้านไป
Their time is short.
ดันหุ่นยนต์ก่อน
Hold strong.
ดันหุ่นยนต์ก่อน
Over here.
สิบ เก้าแปด
We're outnumbered.
เจ็ด
Be careful.
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาแล้ว overtime แล้ว overtime แล้ว โอ้ยล้มล้มหืม จะรอดไหมเนี่ยนาทีสุดท้ายห้ามหลุดนะครับ ไปได้เลยโอ้สี่สี่ตัวไม่ไหวไม่ไหวสี่ตัว ดันยาวๆอย่าโซโล่ดันยาวๆ
I still have some fight in me.
group up group up group up มันมาไกลแล้ว ต้องให้มันหลุดต้องให้มันหลุดวงให้ได้
We can drive them away, we can win. Taking damage. شكله مؤلم. Rest up.
เอาว่ะตัวเดียวตัวเดียวใครไม่รู้ใครไม่รู้ใครไม่รู้อย่าตายอีกแล้วแม็กคี
Enemy team is pushing
สามตัวเองเฮ้ยฮันโซใครวะ
I go out on my terms.
เฮ้ยเดียวเดียวตัวเดียว สองตัวโอ้โหไม่หลุดเว้ยมันจะดันมาหน้าบ้านเราสิ
وريهم قوتك.
อย่าวิ่งไปตายรวมทีมไว้โอ้ยตายแล้ว
Helping you out. Taking care of you. Stop them and it's over.
โอ้โหขึ้นมาตายข้างบนเลยอะเอาเรื่องอ่ะต้องต้องเล็งยิง
Under attack. انت بأمان. I have you. Keep fighting.
โอ๊ยโอ๊ยไหวไหมไหวไหมไหวไหมโอ๊ยโอ๊ยไม่หิวเลยลูซิโอไปไหน
Breaking them down.
เอาแล้วครับใกล้ถึงความจริงแล้วครับ <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งตายกันทำไมไม่เอาแทงดีๆมาเอาแทงกันมาสิ
لسه قدامي كتير.
โอ้อุตส่าห์เล่นอะไรฮะอุตส่าห์เล่นลูซิอานาไม่มีใครเล่นอะไรฮาร์ดให้เลย
Go time. Taking care of You're powered up.
ไป
Get in there.
ไป
Healing fortified.
ตับเลยตายไปตายไป
No wonder I can't retire.
ตายแล้วตายแล้วหมดแล้วหมดหมดหมดไหมหมดไหม
Making an old woman
เออชนะว่ะครับฮัลโหลชงช้าหน่อยอ่ะชงไม่ทันไม่ขี่ได้แน่นอนจังหวะนี้สามตัวเฮ้ยไม่ได้ทีมเราได้อ่าทีม easy ยินใหญ่เลยครับนี่หรือเปล่าจังหวะนี้นี่ครับไลจียังแรงบอกเลยว่ามีบูทด้วยยิ่งแรงเข้าไปใหญ่คูณสองเออเอาดิเฮ้ยมันไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะ <laughs> ก็ว่าแม็กคีปังกว่าเยอะเลยโอเคครับจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแอนนาแอนนาของเราเนี่ยป้าแอนนานะมีป้าแอนนา skin เก่าแต่เป็นนางนี้นะครับเป็นคนแก่อ่าแต่อันนี้สวยกว่านะครับเป็นร่างสาวๆนะก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับอานาอมริของเราคุณป้าอานานะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์นะครับกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับบาย